การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผนึกกำลังพันธมิตรอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเปิดตัว 5 เส้นทางท่องเที่ยวชุมชนโดยรถไฟไทยอย่างยั่งยืน ปลุกกระแสการท่องเที่ยวชุมชนโดยรถไฟไทยเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวคนรุ่นใหม่เพื่อส่งมอบประสบการณ์ Amazing Experience กับโครงการ The Story of Railway Journey นักเที่ยวแบบสับจับเรื่องราง จัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมองการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนกับกูรูด้านการท่องเที่ยวพร้อมมอบรางวัลให้แก่นักท่องเที่ยวมืออาชีพที่ร่วมออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนโดยรถไฟแบบไม่จำกัดไอเดียรับรางวัลสูงสุดมูลค่า 50,000 บาท
เราก็พยายามที่จะกระจายนักท่องเที่ยวออกไปนะครับสู่เส้นทางทางรถไฟเห็นศักยภาพทางด้านรถไฟแล้วมีการขยายเส้นทาง การเดินทางที่สร้างประสบการณ์และก็สร้างคุณค่านะครับในการเดินทางท่องเที่ยวในแต่ละครั้ง เรามีการแข่งขันในเรื่องของการจัดทำโปรแกรม การท่องเที่ยวโดยภาพรวมว่าจะพักสถานีไหน ออกเดินทางท่องเที่ยวชุมชนที่ไหน พักที่ไหน แล้วก็ทานอาหารที่ไหน เป็นการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวทางด้านรถไฟ